เงินไม่สามารถที่จะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ได้ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ซื้อได้ด้วยเงิน นั่นหมายความว่าเงินยังเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะครับ ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเราจะตายไปนู่นแหละ เงินยังเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าเราทำทุกอย่างเพื่อเงินหรือว่าเห็นแก่เงินหน้าเงินอะไรก็แล้วแต่ มันปฏิเสธไม่ได้เพราะเงิน มันยังสำคัญอยู่เนาะ ตั้งแต่เราลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับ จนกระทั่งใช้ชีวิตประจำวันเรื่อยไปเรื่อยไปจนกระทั่งกลับเข้าไปนอนอีกครั้งหนึ่ง มันยังเป็นวนเวียนอยู่กับการใช้เงินนะครับ อยู่วนเวียนอยู่กับการใช้เงิน เพราะเงินเป็นปัจจัยตัวกลางที่จะนำเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นปัจจัยอย่างอื่นได้ เป็น เครื่องนุ่งห่ม เป็นอาหาร เป็นที่อยู่อาศัย เป็นยารักษาโรค เป็นเครื่องอำนวยความสะดวก ซื้อเทคโนโลยี ซื้อสุขภาพ ซื้ออะไรต่างๆ โอ้ เป็นเงินหมดเลยนะ แม้กระทั่งเราจะซื้อความสุขให้กับตัวเอง บางคนอาจจะใช้เงินซื้อความสุข ความสุขที่หมายถึงเนี่ยอาจจะหมายถึงได้หลายอย่าง <laughs> อาจจะหมายถึงความสุขที่ หมายถึงความสะดวกสบาย หรือว่าความสุขความที่ให้คนมา entertain ให้ความบันเทิงอะไรกับเรา มันใช้เงินหมดเนาะ แม้กระทั่งการที่จะไปดูหนังฟังเพลงทุกวันนี้มันก็ต้องใช้เงิน การใช้โทรศัพท์ในการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ มันก็เป็นเงินหมดนะ เพราะฉะนั้นมันปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะต้องหาเงินมาเพื่อที่จะใช้เงิน เพื่อที่จะบันดาลความสุข ความสะดวกสบายให้กับชีวิตของคนเรา เพราะฉะนั้นเงินจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ ปฏิเสธเรื่องเงินไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่หาเงินได้มากที่สุดจึง มีโอกาสที่จะเข้าถึงความสุขความสะดวกสบายได้ อันนี้ไม่ปฏิเสธนะครับ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเงินก็ไม่สามารถที่จะซื้อทุกอย่างได้ 4 อย่างที่เงินไม่สามารถที่จะซื้อได้นั่นก็คือ 1 ความรัก 2 เวลา 3 ก็คือ ชีวิต 4 มิตรแท้นะครับ ความรักเวลาชีวิตมิตรแท้ 4 อย่างนี้เงินไม่สามารถซื้อได้ เอ๊ะ บางคนอาจจะแย้งว่ามันใช่เหรอ บางทีมันซื้อได้นะ เรามาดูอันแรกก่อนนะครับ ความรัก อ้าว เราจะมีเงินมากมายมหาศาลมโหฬารขนาดไหน เป็นเศรษฐีแบบ millionaire เป็นพันล้านหมื่นล้านก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะซื้อความรักจากคนคนหนึ่งได้ ในวงเล็บอย่างจริงใจนะ ไอความรักที่แบบซื้อมาแบบฉาบฉวยแบบว่า จ้าง <laughs> เด็ก entertain หรือว่าเขายอมแต่งงานกับเราเพื่อที่จะมาอยู่กับเราทำอะไรดีทุกอย่าง แต่ว่าเชื่อหรือไม่ครับเขามาแต่ตัวบางทีเนี่ยมาแต่ตัวเขาต้องทนที่จะอยู่กับเราเพื่อที่จะได้เงินก็จริงอยู่แต่ ใจเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกอะไร อาจจะรังเกียจด้วยซ้ำไป <laughs> บางทีนะไปเอาเงินไปซื้อไปทุ่มเขามาก บางทีเขาก็ไม่ได้รักเราจริงนะ เพราะฉะนั้นเราก็ มันไม่สามารถที่จะเอาเงินไปซื้อความจริงใจซื้อความรักจากคนคนหนึ่งได้ไม่สามารถที่จะเอาเงินไปให้ใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ให้เขามอบความรักกับเราได้แบบที่เราอยากจะได้จริงๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้บางทีได้แต่ตัวได้แต่ความเสแสร้งได้แต่ความเรียกว่าการใช้ผักชีโรยหน้าเพื่อที่จะทำให้เราสบายใจว่าเนี่ยเขาโอเคนะเขาให้ความสุขเราได้เขารักเราบางทีเขาก็รักแต่ปากรักแต่การกระทำการแสดงออกมาแต่จริงๆถามว่าใจลึกๆเขารักไหมเขาก็ไม่ได้รักบางทีเขาอาจจะรักเงินเราอาจจะรัก ทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงานหน้าตาในสังคมอะไรเขาอยากได้อย่างนั้นมากกว่าเขาไม่ได้ต้องการตัวเราเขาไม่ต้องการความเป็นตัวตนของเราเพราะฉะนั้นความรักมันซื้อ ยังไม่สามารถที่จะใช้เงินในการที่จะซื้อความรักได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็ได้ความจริงใจจากใครคนใดคนหนึ่งกลับมาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยเงินซื้อไม่ได้เนาะอย่างต่อมาก็คือเวลา ไม่ว่าเราจะมีเงินมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่เวลาที่มันผ่านไปแล้วผ่านไปเลยนะเราจะเสียดายเวลาในอดีตแค่ไหนก็แล้วแต่เราอยากที่จะย้อนกลับไปแก้ไขในอดีตด้วยการทุ่มเงินมหาศาลซื้อเมื่อวานกลับมาเราก็ไม่สามารถที่จะซื้อเมื่อวานกลับมาได้นะอาจจะซื้อเวลาในอนาคตได้เช่นวางแผนการเดินทางอะไรต่างๆเพื่อที่จะสะดวกสบายย่นระยะทางอะไรเนี่ยโอ้ไม่มีปัญหา การที่จะใช้เวลาน้อยลงในการเดินทางเพื่อถึงที่หนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ความหมายของเวลาในความหมายนี้ก็คือความรู้สึกที่เสียไปแล้วหรือว่า เวลาของเมื่อวานเวลาในอดีตเมื่อวานเวลาของชั่วโมงที่แล้วนาทีที่แล้วที่เราใช้ผ่านไปแล้วมันก็ไม่สามารถอันดูกลับมาได้ไม่ว่าเราจะมีเงินมากมายแค่ไหนก็ซื้อเมื่อวานมาไม่ได้ซื้อ ชั่วโมงที่แล้วมาไม่ได้ซื้อนาทีที่แล้ววินาทีที่แล้วมาไม่ได้มันผ่านไปแล้วผ่านไปเลยความรู้สึกที่เสียไปแล้วก็เสียไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้อันนี้เวลาเงินก็ซื้อไม่ได้อย่างต่อมาก็คือเรื่องของชีวิต บางทีบางคนบอกว่ามีเงินเยอะก็สามารถที่จะซื้อชีวิตได้สินะเราก็ดูแลจ่ายเงินในการซื้อประกันชีวิตจ่ายเงินในการซื้อสุขภาพจ่ายเงินในการรักษาพยาบาลอะไรต่างๆมันก็น่าจะโอเคแล้วแต่จริงๆก็มันก็ไม่ครอบคลุมนะครับมันยังไม่ครอบคลุมเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจ่ายเงินในการซื้อสุขภาพก็จริงอยู่จ่ายเงินในการซื้อประกันชีวิตก็จริงอยู่แต่ว่าคนจ่ายประกันชีวิตทุกคนก็ตายนะครับแล้วก็คนที่จ่ายเงินในการซื้อสุขภาพ ดูแลสุขภาพให้คุณหมอดูแลสุขภาพตรวจเช็คร่างกายตลอดเวลาทุกปีหรือว่าตลอดเวลาที่ต้องการเนี่ย หรือว่าจะใช้เงินในการที่จะรักษาพยาบาลเวลาเจ็บป่วยก็ทุกคนก็นะครับก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่าพอถึงคาดถึงเวลาที่จะต้อง ต้องจากไปต้องเสียชีวิตมันหมดอายุไขเนี่ย <laughs> มันจะต้องตายจากโลกนี้ไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะดึงชีวิตซื้อชีวิตไว้ได้นะครับหลายคนมีเงินมากเช่น หลายๆคนเช่นเป็นนักการเมืองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุ่มเงินที่จะยื้อชีวิตของตัวเองยื้อชีวิตของคุณพ่อคุณแม่อะไรก็แล้วแต่ พาไปรักษาในโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียง ในประเทศไทยไม่พอไปรักษาที่โรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศในอเมริกาอังกฤษอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีความ เจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการแพทย์อะไรต่างๆก็ไปทุกอย่างนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วเมื่อคนจะไปนะครับเมื่อถึงคาดก็เงินก็ไม่สามารถที่จะยื้อเวลาได้นะครับสุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ย เงินก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับบางคนก็ตายอยู่บนเครื่องบินราคาหรูราคาแพงนะครับที่มีการบริการความสะดวกสบายอะไรต่างๆบางคนก็ ตาย ด้วยการประสบอุบัติเหตุในรถหรูตายในบ้านหลัง10 ล้านหลัง100 ล้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มันก็ตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะซื้อชีวิตของเราได้เมื่อถึงคาดก็ไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทว่าเรามีเงินมากแล้วจะไม่ตายนะครับตายได้เหมือนกันอย่างต่อมาก็คือ เมื่อกี้พูดถึงอะไรแล้วเวลา ซื้อความรักซื้อเวลาซื้อชีวิตไม่ได้นะครับอย่างสุดท้ายเลยก็คือ มิตรแท้ เวลาความรักเวลาชีวิตสุดท้ายก็มิตรแท้เนาะก็ไม่สามารถที่จะซื้อมิตรแท้กลับมาได้นะครับเพื่อนที่คบกันเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินฟาดหัวเพื่อน <laughs> เพื่อที่จะได้ความรักความจริงใจเป็นแบบว่าเพื่อนร่วมสาบานยอมตายแทนกันได้เพื่อนตายอ่ะก็คือยอมที่จะตายแทนเราได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเห็นเฉพาะในหนังจีนหรือว่าคำพูดที่สวยหรูว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะใช้เงินซื้อเพื่อนได้บางคนบอกว่าถ้าเรารวยสักอย่างหนึ่งเรามีหน้ามีตาในสังคมเราที่พร้อมที่จะเปย์เพื่อนได้อะไรได้เนี่ยเพื่อนก็น่าจะห้อมล้อมหน้าล้อมหลังเรา มันก็น่าจะโอเคมันน่าจะจบแล้วนะก็น่าจะเป็นการปฏิเสธว่าเงินไม่สามารถซื้อมิตรแท้ได้แต่จริงๆแล้วเงินมันก็ไม่สามารถซื้อมิตรแท้ได้จริงๆเพราะก็ย้อนกลับไปเหมือนกับเราไปเอาเงินไปซื้อความรักซื้อแฟนซื้อ สามีภรรยามาให้เขามีความรู้สึกว่าเขารักเราจริงๆในข้อแรกไม่ได้ยังไงเนี่ยการที่เราจะเอาใจเพื่อนคือเอาแบบเหมือนกับว่าเราไปซื้อใจเพื่อนได้อย่าง 100% ให้เขารักเราให้เขา คบเราด้วยความจริงใจกับเราทุกอย่างมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถ้า ความรู้สึกของเขาไม่รู้สึกไม่ดีกับเราเพื่อนก็คบกันเนี่ยจริงๆแม้จะรักกันมากขนาดไหนก็มีวันที่จะ ผิด เรียกว่าอะไรนะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันมีโอกาสที่จะเข้าใจผิดกันมีโอกาสที่จะงอนกันมีโอกาสที่จะเลิกคบกันได้นั่นเป็นเพราะอะไรนั่นก็เป็นเพราะว่า ความจริงใจที่เพื่อนจะมีให้กันเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้องเอาเงินไปแลกเพื่อได้ความจริงใจจากเพื่อนมาเพื่อให้เพื่อนมาคบ เขาอาจจะมาคบเรามาห้อมล้อมเพราะว่า <laughs> อาจจะเป็นเพราะเงินเพราะทองเราที่มีอยู่แต่จริงๆแล้วใจลึกๆเขาเนี่ยเขาอยากที่จะคบเราด้วยใจจริงไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าด้วยอุปนิสัยใจคอด้วยความที่เพื่อนเขารักกันจริงเนี่ยนะครับเขาก็ช่วยเหลือกันนะแม้คนนั้นไม่มีเงินไม่มีทองอะไรเลยนะครับ ก็ยังมีคนมาช่วยนะครับมีคนมาให้ความจริงใจได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองซื้อเพราะฉะนั้นความจริงใจจากเพื่อนนะครับมิตรภาพ มิตรแท้ที่มีจากจิตใจของเพื่อนน้ำใจของเพื่อนมันไม่สามารถที่จะ ใช้เงินในการที่จะซื้อได้นะครับไม่สามารถที่จะเอาเงินไปฟาดหัวเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนมาคบเราด้วยความจริงใจได้นะคบเราเอาเงินไปฟาดหัวเพื่อนแล้วเพื่อนมาคบเราเนี่ยมีจริงนะครับแต่ว่าเอาเงินไปฟาดหัวเพื่อนเปย์ให้เพื่อนเสร็จแล้วเพื่อนจะให้ความจริงใจของเรากับเราที่แท้จริงจนกลายเป็นมิตรภาพจนกลายเป็นมิตรแท้เนี่ยไม่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เงินยังไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับที่เขาพอจะสรุปมาให้เราได้ มานั่งขบคิดวิเคราะห์แล้วก็นำเอาไปปรับใช้ในชีวิตได้นะอาจจะได้เห็นเป็น ข้อคิดสะกิดใจแล้วก็เอาไปใช้ได้ว่าจริงๆแล้วแม้ว่าจะมีเงินมากมายแค่ไหนมันก็ไม่สามารถจะซื้อ4สิ่งนี้มาได้นั่นก็คือ1เรื่องของ ความรักเงินซื้อไม่ได้2เรื่องของ เวลาก็เงินก็ซื้อไม่ได้ซื้อเมื่อวานมาไม่ได้3ก็คือเรื่องของ ชีวิตนะไม่ว่าจะมีเงินมากมายแค่ไหนก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตได้เมื่อถึงคราวจะต้องไปเมื่อถึงคราวจะต้องเสียชีวิตนะครับแล้วก็อย่างที่4ก็คือเรื่องของมิตรแท้ เราก็ไม่สามารถที่จะทุ่มเงินเพื่อที่จะซื้อ น้ำใสใจจริงมิตรภาพมิตรแท้จากเพื่อน คนใดคนหนึ่งได้นะครับนั่นก็จะต้องมันต้องเกิดจากสิ่งที่ เป็นความสมัครใจของเขามันไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับเพราะฉะนั้นเงินก็ยัง มีความสำคัญอยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะซื้อทุกอย่างได้แต่วันนี้มีเงินไว้สบายใจนะครับ <laughs> ส่วนอย่างอื่นค่อยว่ากันแล้วเราก็เข้าใจ4อย่างนี้ว่าเราไม่สามารถที่จะซื้อ4อย่างนี้ได้ก็จริงอยู่แต่ว่าก็หาเงินหาทองไว้นะครับเดี๋ยวเวลาลำบากเนี่ยมันจะ ต้องหาเงินอีกแล้วนะครับเพราะเงินยังมีความสำคัญที่สุดแม้ว่าจะซื้อใน4อย่างนั้นไม่ได้ก็ตามถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดหัวใจนะครับกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้รับชมด้วยนะครับเผื่อเราจะได้แชร์สิ่งที่ดีๆที่มีต่อกันนะครับแชร์ไปให้กับคนอื่นได้ฟังด้วยได้มาแชร์ความรู้ประสบการณ์ต่อกันด้วยอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็แชร์ไปให้กับคนอื่นด้วยและต่อมาก็คือให้ช่วยๆกันคอมเมนต์นะครับว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยตรงใจไหมหรือว่ามีอะไรที่ อย่างไม่ถูกต้องมีคำบกพร่องตรงไหนก็ คอมเมนต์กันมาได้ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้อย่างต่อมาอย่างสุดท้ายสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับก็ขอให้ช่วยกัน Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ผมตั้งใจที่จะนำเสนอหรือมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ ติดตามกันในโอกาสต่อๆไปเราจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่จะนำเสนอที่จะมอบให้ในโอกาสต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ